มีคน request มาว่านะครับ ไม่ request อะเขาถามว่าผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ เซิร์ฟเวอร์อันที่2นะครับนะ ก็ผมใช้อัน2อยู่เนี่ยแหละครับ ก็ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเข้า clan ด้วยนะครับ อุตส่าห์สร้าง clan มา ใช้เวลานานน่าดูนะเนี่ย ผมก็เคยไปต่อสู้ clan เลยนะแล้วนะครับ ก็คือหนุกนะครับ ให้ปกป้องฐานนะครับ สนุกไปอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ ชื่อ clan ก็ชื่อว่า Double O ลบไลเซอร์ เอ้ย Double O ไลเซอร์เฉยๆนะครับ ก็ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ แล้วก็มี สมาชิกไม่กี่คนนะครับ อันนี้ก็พี่ผมนะครับ แล้วก็ ไอต้านะครับ ซึ่งมันไม่ได้ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนกัปตันทีมนะครับ ผมจะให้พี่ผมเป็นเลขา ทำไมมันไม่ว่างวะ อ๋อมันใส่ไม่ได้ครับ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย น่าจะโหลที่สุดเลยนะครับ โห โหลที่สุดบอกเลย มีตั้ง200กว่าหน้าผมอยู่อันสุดท้ายแน่ เชื่อเลย ก็มีอย่างนี้ครับ Double O O 2ตัวนะครับ แล้วก็ LISER นะครับ Double O Liser นะครับ เดี๋ยวมีคนทักมานะครับ ดูข้อมูลกัน รู้สึกว่าผมเคย add เลยนะครับ ป้าย7อะไรเนี่ย โหได้เขียนมาว่าใครอายุเกิน18มั่ง ผมขอตอบว่า11ครับ เพราะอายุ11แหมนานๆทีจะเจอคนไทยนะครับเนี่ย โอเคครับ แล้วทำไมผมต้องกดอย่างนี้ย้ำๆนะครับ มือว่างครับ ไม่เอาครับ เราเอาคนไทยนะครับ อย่าลืมตั้งชื่อไทยๆมานะครับ ใครแอดมา แอดตอบหมดเลยครับ แล้วก็คุยได้นะครับ หรืออยากจะถ่ายคลิปลงผมก็ แล้วแต่นะครับ แค่บอกมานะครับ ซึ่งปืน3อันนี้ อันนี้แหละ ปืนดีสุดนะครับ ดีคิก นะครับ เราจะมา หาที่ซ่อนนะครับ ซึ่งผมไปเจอที่ซ่อนใหม่ครับ ในด่านซอมบี้ครับ แป๊บนึง ผมเจอครับ เจอที่ซ่อนแบบ แต่ซอมบี้ก็ตบเราได้นะครับ ถ้ามันรู้นะครับ แต่ที่ซ่อนนี้มันไม่ค่อยได้รู้หรอกมั้ง ไม่รู้อะนะครับ ก็ถือว่ายังมีซอมบี้อยู่ตัวเดียวนะครับ คนเข้าเซิร์ฟถูกน้อยนะครับ นี่คนใช้ลูกโม่นะครับ ลูกโม่ โอ้ลูกโม่ reload ช้านะ ผมจะใช้อยู่พอดีนะครับ มันน่าจะยิงแรงนะครับ แต่ก็ reload ช้านะ ส่วนนี้ปืน100 นัดมีนะครับอุ้ยปืนนี้นะพก แต่ไม่เอาครับ เดี๋ยวผมจะซื้อพกคู่ครับลายมังกรสีทองนะครับ ถ้าผมเติมนะ พ่อผมให้เติมครับ เติมได้นะครับ เฉพาะตอนวันเกิด มันขึ้นมาแล้วไม่ดูแลอะไรกันเลยเนี่ย ผมใช้ปืนนี้อยู่เลยนะครับ ซึ่งดีมากครับ อุ้ยอุ้ยเอ้ยทำไมมันเหมือนเราเลยเว้ย มันใช้อังเปาแลกซื้อนะครับ เวล10 30นะครับ เวล20เวล22เวล17มีคนต่ำกว่าเรา2คนนะครับ คือเวล20แล้วก็เวล27นะครับ ซึ่งผมเลเวล21นะครับ ซึ่งอัปปีมาก ซึ่งแล้วก็เจอคนแล้วด้วยนะครับ โอ้โหโดนโดนโดน <coughs> ตาย แล้วผมก็ต้องกอใหม่นะครับ อันนี้มีที่ซ่อนที่เดียวนะครับ โอเคครับ มาดูที่ซ่อนกันเลยนะครับ บางคนนี่รู้แล้วก็ช่างมันนะครับ ผม รู้แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมสอนให้คนที่ยังไม่รู้ครับ นี่ครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ ขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ มันมีราวอยู่ตรงนี้ครับ พยายามเกาะราวให้ได้ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าซอมบี้มันก็มาตบเราได้นะครับ ตบจากทางร่องนี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้อยู่ที่ร่องนะครับ ครับ แล้ว มาตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย แต่ซอมบี้โดดตบได้นะครับ แล้วผมก็ขึ้นกลับไม่ได้แล้ว แล้วผมรอดได้ไงเนี่ย มาครับ ไปต่อเลย โอเคครับ ฆ่ามันให้หมด ฆ่า เออ เออ เฮ้ย ฟันโดนแต่มันไม่เข้าเว้ย มันดังคุกขิกคุกขิกแล้วอะ เอ้ย เฮ้ย ทะลุ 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 ทะลุยังไงครับ สอนหน่อย สอนทะลุหน่อย นี่ได้แล้วครับ บอสซอมบี้ พอจะจัดการได้นี่ลดก็ไปครึ่งหลอดเลยนะครับ จาก 5,000 นะครับ เหลือ 2,500 นะครับ แล้วเราก็ต้องไปต่อนะครับ ซอมบี้เหลือตัวเดียว ตาย วันนี้ก็แค่มาบอกแค่ที่ซ่อนนะครับ รู้สึกว่าซอมบี้กลัวคนแทนนะครับ มาครับ ก็เจอปืนนะครับ เอื้อ จะจบคลิปไปตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะจบคลิปนะครับ ยิงให้หมดเลยนะครับ ไปแล้ว